กูไปบี
โอเค
ไหนบอกว่าเล่นดีทูไอ้เหี้ย
เอากูเลือกไว้สองด้าน
เอาด่านซะยากเลย
เลยพอไหว
จริงดิ
ไม่จริง
ด่านนี้มัน เล่นยากอยู่นะ ก็ไม่ยากหรอกแต่มันมีแท็กติกเยอะ เออบีคนเดียว
บิมิดหนึ่งนะ สองสอง
เข้าบีช็อตป่ะวะ
บอมให้ ไม่ไม่กูดูอยู่
ไม่ไม่ไม่บิ๊ก
มันหลบไปแล้วเหรอ บีช็อตใช่ไหม
เฮียยิงโดนหัวตลอดเลยว่ะ
โอ้โห one B one B B bomb bomb B bomb B bomb อยู่ B bomb อยู่ B
มิดวัน
bomb อยู่ B
โอเค
กำแพงแตกกำแพงแตก
ไอ้ตรงที่นั่ง
กำแพงแตก
ลัชเข้าสิเฮ้ย เฮีย
โอ้จีจี
เฮ้ยหัวมึงอะ
โอ้โหเก็บเก็บห้าป่ะ
สี่ คิว confirm นี่ไม่มีประโยชน์เลยนะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย
ซื้อมาอะไร
เจ็ดร้อย
ซื้อทำไมเจ็ดร้อยโคตรแพงเอาสแตนเลสกูไปใช้ไหม
ไม่อะกูชอบลายอะ
เปิดเอาดีกว่า ด่านนี้มันยากอ่ะ พวกมึงสโมกไปไหมล่ะ
พอได้อะพอได้อะ smoke mid
พาเลทเจ็บพาเลทเจ็บ
เอแล้ว
เอเอ come on
เดี๋ยวยกไปเดี๋ยวยกไป
มันโลหลายตัวแล้ว
โทษ โทษ ถ้า smoke A พอได้อยู่ Mid one นะ
Palace Palace
เอก็เหรอ
Help help A A A One Palace
กูขอเล่นมิดได้ไหม
ได้ได้ได้
ยิงประตูให้หน่อยดิยิงหน้าต่างให้หน่อยตรงมิดอะ
A A.
A main.
A.
No palace. Connector. Coming side.
กี่ตัว
ไม่มีละ Connector.
โอ้ย B short ตัว หนึ่ง B short ตัวหนึ่ง
B short B short one B short.
มึงเล่นเมาส์เร็วจังวะเจมส์
ไม่กูสะบัดอะ
น่าจะโดนอีกแล้ว
B B B B.
วินนี้น่าจะโดน
Connector, connector. Care jungle.
อีกตัวหนึ่งวะ
Bishop.
เมื่อกี้เมื่อกี้เดินเข้าใส่ละ
A A.
โอเค
Move it, son.
เอา
Laying down smoke.
ชิบหาย เออ
Amen. One pallet.
กูโยกไปเอนะเจม
Smoke.
Pallet and amen. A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 .
mid มี mid มี connect ตัว หนึ่ง connect ตัวหนึ่ง
One more, one more.
Grenade out.
ตัวสุดท้ายมิดนะ
Grenade. Throwing a grenade.
ใครมี
แวร์ไป mid อ่ะไม่ไปไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
Grenade.
ไปยัดเน่เลย
Throwing flashbang.
บอกแล้วไม่ต้องไป
อย่าโผล่นะ
บิชอปบิช
จะเอาออฟอะ
ไปเอาเลย
Go, go, go. Throwing smoke. Smoke. Grenade out.
One mid one mid Connector
Throwing smoke.
บอมบี
บีแล้วบีแล้ว
กำลังวิ่งไป
พวกมึงอยู่เอเยอะจังวะ คือมันต้อง B สองคนเว้ย B House กับ B short คนหนึ่งไม่ใช่ไป A สามสี่คน
วันบีช็อต
Let's go.
ออกไปดิปืนกลน่ะ
วันบีช็อตวันบีช็อต
Defuse เลย defuse เลย defuse เลยคุณลิ้นห่วงไว้ดิ
Flashbang.
ให้ตาลกู้ดิตาลมีคิด เออกู้ไปเลย
Move it, move it. Laying down smoke.
แครัต
Laying down smoke. Smoke. Grenade out.
มีอีกไหม
Grenade out.
มี
Apart apart.
Mid ไม่มี
Deploying flashbang.
Mid ไม่มี mid ไม่มีไม่ต้องมา
Deploying flashbang. Throwing flashbang. Right, lads.
บายคิดกันหน่อย
We're on. Throwing smoke. Laying down smoke. Throwing a grenade. Smoke. Grenade out.
เต็มเลยเต็มเลย mid เต็มเลย
โอเค แค่คอน
Grenade. Throwing smoke.
Mid หรือ B
ทั้ง mid เลยล่ะทั้ง B เนี่ย
Throwing fire.
เดี๋ยวกูไปดูมิดให้
เจมดูไว้เจม
Jungle one jungle พุดแล้วพุดแล้ว You left you left
เอยังเอยังเอ ยัง
yellow yellow you left I tell you yellow one jungle one jungle
One mid
A A
ซี ที ลูกซอง
ซี ที one
อยู่ไหนนะ
เจมไปเจมไป ซี ที
ซี ที ลูกซอง
โอเค
โดนกูเก็บไปละ น่องเลย drop ปืนกูดิเออออฟนะเอามาเอามาเอามา ซื้อคิดด้วยได้ตังค์เยอะ
ลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมคิดอีกแล้ว
เอาไว้ฟันวะ
ฟันไม่โดน
เฮ้ยระวังรัด
บนนั้นเต็มเลย
ดูอยู่ดูอยู่
ดูพาเลทไป
เดินออกแล้ว เดินออกแล้ว มิดวัน
มันยิงมึงตอนไหนเจ๊
แค่พาเลท
ไป connector
เอ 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 บอมเอ บอมเอ
<laughs>
เพี้ยสีเหลืองมันโง่มากเลยอะ
Yellow Yellow I tell you แค่พาเลท fuck yeah man
ไอ้เหี้ยไม่งโคตรหาเมื่อกี้
มีดจิกเสย
มีดจิ้มว่าตาย
โดนกูสะบัดโดนสโคปใส่ควาย เฮ้ยยิงยิงยิง window ให้หน่อยยิง window mid ให้หน่อย กูจะเข้า mid โอ้ตายแล้วควาย ออฟกู drop อยู่ mid นะ ไปช้า
อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์
พาเลทสองพาเลทสองออฟด้วย
One A side.
สวยเจมส์ที่มันออฟตัวหนึ่งเออ
A.
เอแล้วเอแล้ว
รู้ไหมว่าอยู่ไหนกัน
หัวแตกเลยเหรอ
เปีย
ไม่รู้ว่ะ
ด่านนี้แม่งเล่นยากอยู่นะถ้ากันไม่ดีอ่ะ
Remember, this is bandit country.
ไอเชี่ยเหลืองเนี่ย
Shoot everything that moves. Laying down smoke. Laying down smoke. Grenade.
มึง ยิงใกล้ๆ connector อะ
B short B short B short two B short เจมส์ถอยเจมส์เติม
Deploying flashbang.
ถอยไปเลยหลบเลยหลบเลย
One more one more
มันเข้าช่องมิดเหรอ
อืม
เออ yellow go A
Scope อยู่ข้างใน
Op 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 ห้อง เจ็บแล้ว
บี บี บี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 
เจมส์ขวา ขวา ขวา
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงสวย
Bomb drop bomb drop
สุดท้ายออฟมิด
เดี๋ยว
last time it
มันแม่นมันแม่นมันแม่น
No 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 don't
Low low low
yellow no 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 yellow fuck you
no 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 don't push don't push try hard try hard
หลบเลยหลบ เลยหลบเลย มันแม่นมันแม่นบอมอยู่กับมันปะ
Bomb drop
Bomb drop bomb drop
เจมส์ชักแม็กก่อน เจมส์อย่าโผล่เจมส์หลบมึงหลบไปเลยชักแม็กก่อนเฮ้ย don't peek don't peek don't peek
Don't
Don't peek don't peek
don't peek
don't don't yellow don't wait for time.
โดนไอ้เคมาสิ
Thank you.
Thank you.
Let's go. Smoke. Throwing smoke. Laying down smoke. Grenade out.
B short.
Jungle.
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 น่าจะบี รถแวนตัวหนึ่ง
Grenade out. Throwing a grenade.
อยู่อพาร์ตเมนต์กำลังย้ายไป A
สวยสวย
Last one.
อยู่ไหน
Connector
Jungle. จัง
Jungle
จังจัง
เจม
รู้รู้
ไม่จังไร สัตว์ market แล้วเนี่ย
Market Market
B แล้ว B แล้ว
Flashbang.
หลังกันแน่ๆเลยวะ
สวย
สวย
Defusing.
ไปเก็บออฟคนหนึ่งดิ เอาไปไหนวะ
เจมเจมวิ่งไปเก็บ Op ซี ที
แป๊บแป๊บกำลังวิ่งไป
ไม่ทันไม่ทัน
ยิงเหมือนเดิมให้หน่อยยิง mid ให้หน่อย กูจะไปฆ่าแบบไดโนเสาร์
Go, go, go. Throwing smoke.
แค่เอ
Mid เคลียร์ mid ไม่มี
A A A ชัวร์ชัวร์
A แล้ว A แล้ว
โลเอเมโล
site ตัวหนึ่ง
กำลังไป
site ตัวหนึ่ง site op
โลโลสุดท้าย
สวย เหมือนเดิมเจมส์ยิงให้หน่อย
Let's have it, lads. Throwing smoke. Laying down smoke.
เฮ้ยเจ็บเจ็บ mid เจ็บยิงโดนขาฮัลโหล
Grenade out.
อพาร์ตเมนต์
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะ
กำลังไป
ตัวเดียวตัวเดียว ลงไปแล้ว
เห็นละแวนแวนแวน
ลงมาแล้ว เฮ้ยอย่าวิ่งไล่จับกันดิเฮ้ย
เอ้ย
สุดท้ายออฟเจ็บมันเจ็บยิงโดนขามันเหลือน่าจะเหลือยี่สิบ
อ้าวเหี้ยศพ กูนี่ก็ยัดสเต็มแม็ก
ไอ้ที่เดี๋ยวนี้กูอยากยิงเพื่อนมากเลยวะ
เก็บถึงไหมนั่น
ไม่ได้อะ
<laughs>
drop ได้นะ
กูก็ drop ได้เหมือนกันเนี่ย
ใครมีเคปะ
ไม่มีวะ
เจเหมือนเดิมขออย่างเร็วเดี๋ยวกูไปยิงมันไม่ทัน
Yellow can you drop me A K?
กูยิงมัน ไม่ทัน
Thank you bro. Palette.
ยกไหม
Ensure palette and amen. Con con.
เอา connector มา โอ้ my god yellow
กำลังไปจ้ะ
palace ปะ
ลาดลาด
jungle ตายยัง
น่าจะยัง
ซีที
เข้าหน้าเลย ซี ที ตัว ซี ที ตัว ซี ที สุดท้าย bomb อยู่กับใครอะ
บอมอยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวย
Nice
ไปไหนดี เอไหม
เอ ก็ เอ นะ
ได้หมด
เดี๋ยวกู smoke ซี ที ให้
เออ อ้าวสบาย
อ๋อ จี จี เหรอ
อืม
ใช่มันออก
กู smoke ซี ที ให้นะ
เออ
มีใคร smoke อะไรเป็นไหม
ไม่มีสโมก
สโมกพา
ไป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 
สโมกคอนเนคติ
go โอ้คมว่ะ
เอาจริงดิเฮ้ย
คอนเนคตัว
หลังกล่อง คอนตัว
แซนด์วิชแซนด์วิชป่ะ
เฮ้ย โทษ
วาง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 
อยู่ตรงบันไดบันได
เจมเจมเจม
ไอ้เหี้ยอยู่ connect connect อยู่ connect อยู่ connect ใจเย็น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 เย็น
อยาอยา
connect stair stair ใจเย็นเจมส์ใจเย็น
โอเค ล่างล่าง
ใจเย็นหลบก่อนหลบก่อนมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเล่นเชิงไปเล่นเชิงไป
เจมไปเจม
เจมส์เอาเลย ข้างล่างเออสวย
โล
ยอมแพ้ละ อะไรวะเนี่ย
ลูกโม่มาว่ะ
<laughs> ลูกโม่มาเฉยเลย โอ้โห แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะ